ครับ สวัสดีครับวันนี้ทุกคนนะครับเราจะมีเคสคนที่ตาไม่เท่ากันนะครับ มาให้ดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวคนสวยยื่นมาข้างหน้าใกล้ๆหน่อย ให้ดูนะครับ อันนี้ปัญหาก่อนทำนะครับ ก่อนทำจะเป็น ตาแบบ ข้างนี้มีชั้นนะครับ อีกข้างนี้ไม่มีชั้นนะครับ อันนี้ผมว่าเป็นปัญหาที่ ไม่ค่อยจะมีใครเจอนะ นี่นานๆจะเจอเคสอย่างนี้ทีหนึ่ง นี่ไม่ได้เกิดจากการทำนะครับ เป็นเกิดจาก แบบไม่รู้ว่าโตมาก็เป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวไปคุยเขาเลยครับ1 2 3เชิญเลยครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุยเลยพี่คุยเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อปุ้ยนะคะ อันนี้เคสหลังจากที่ทำตามมาแล้วประมาณ3 เดือนค่ะ ค่ะ
อันนี้ตาทำมานานหรือยังคะ
ประมาณ3 เดือนแล้วค่ะ
3 เดือนก่อนหน้านี้คือเคยทำ
ไม่เคยทำมาก่อน
ไม่เคยแต่ว่ามันมีปัญหาอะไรคะที่มาทำ
ค่ะ ก็คือตาสองข้างไม่เท่ากันนะคะประมาณสามเดือน
อ๋อตาสองข้างไม่เท่ากัน่
ใช แล้วก็ทำเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าเท่ากันขึ้นแล้วก็แต่งหน้าง่ายขึ้นค่ะ
ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รู้ไหมคะว่าการทำศัลยกรรมพวกทำตาทำจมูกมันคือช่วยแบบเบิกเนตรรับทรัพย์
ใช
เสริมโหงว่เฮ้งอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่คิดว่าช่วยค่ะค่ะ
แล้วรู้สึก ใช่ไหมคะเรารู้สึกว่าดีขึ้นไหมคะหลังจากที่เราทำไป
ดี ขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นในการ
แล้วเพื่อนๆทักไหมคะแบบว่าเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
บางคนทักค่ะ บางคนก็แทบไม่รู้เลยว่าทำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนธรรมชาติสุดๆ
เหรอคะ อ๋อแล้ววันนี้มาทำ อ๋อวันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้พาเพื่อนมา
อ๋อพาเพื่อนมา
ทำอีกท่านหนึ่งค่ะ
อ๋อ ว่าไงนั่งอยู่ตั้งนานพาเพื่อนมานี่เอง
<laughs> รอเพื่อน
ขอดูชั้นตาหน่อยใกล้ๆซูมให้นิดนึง หลับตานิดนึงหลับตานิดนึง นี่นะครับ อันนี้ทำไป3 เดือนนะครับ นี่นะครับ แก้ปัญหาตาไม่เท่ากันนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาคล้ายๆน้องเขานะครับ น้องปุ้ยนะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวดูรูปก่อนทำนะครับ จริงๆเนี่ยอายุบอกไม่อยากจะบอกอายุเลย ถ้าบอกอายุเนี่ยจะไม่เรียกน้องแล้ว
ใช่ถูกต้องค่ะไม่บอกไม่บอก
เราไม่บอกอายุกันคลิปนี้ไม่ต้องทายด้วย เพราะว่า <laughs> ค่อนข้างเกรงใจลูกค้านะครับ เอาแค่ตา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  อันนี้ครับคนไข้
อันนี้เกรงใจแล้วใช่ไหม
ไม่ได้เกรงใจคนไข้แล้วนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับ ปัญหานะครับก็คือตาไม่เท่ากันนะครับ วันนี้มาปรับ ให้เท่ากันง่าย ๆ ครับ
ง่ายๆเข้า
บอกคุณหมอว่าอะไรครับ
บอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ตาเท่ากันและสวยแต่งหน้าออกมาเป๊ะสุดๆแค่นั้นเลยค่ะ 20 นาทีได้แบบนี้เลย
อ๋อ ใช้เวลาทำ20 นาที
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่มีปัญหาใดๆหลังจากที่ทำแล้วรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้น
อ๋อ นี่นะครับรอยแผลเป็นไงรอยแผล
รอยแผลก็จางแล้วนะคะ
เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆให้นิดนึง อันนี้นะครับหลับตานะครับลืมตาหน่อยนะครับ นี่นะครับรอยแผลนี่จางไว้แทบมองไม่เห็นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างที่ผมนำเสนอให้ดูทุกคนนะครับ ถ้าใครอยากจะทำนะครับ มีปัญหาคล้ายกันนะครับ ตาข้างหนึ่งมีชั้น ตาข้างอีกข้างหนึ่งไม่มีชั้นนะครับ
เฮ้ยขอยกชัดๆเลยค่ะ
เอางี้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 
โอ้โหโห โห
พับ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 
ได้ได้ได้ อย่าเพิ่งพับอย่าเพิ่งพับ
อืม
สงสารคนไข้
อย่าเพิ่งพับ
<laughs> พีชีพไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวพับให้
อ่า
อย่างนี้โอเคไหม
ได้ค่ะ
อย่างนี้โอเคนะครับอันนี้ให้ดูนะครับ ปัญหาที่ใครพบเจอนะครับตาข้างหนึ่งไม่มีชั้นแล้วก็ดูตกด้วย อีกข้างหนึ่งมีชั้นแบบ ลุ่มๆดอนๆตกลงมีหรือไม่มี
อืม ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับในตอนนี้ก็ทำไปแล้วก็สวยจนวันนี้พาเพื่อนมาหนึ่งท่าน
ใช่ไหมใช่อีกท่านหนึ่งกำลังรอเคสอยู่
จริงปะเนี่ย
ใช่อันนี้อ่ะท่านหนึ่ง
สรุปวันนี้พาเพื่อนมาสองคนเพื่อที่จะมาปรับชั้นตาเหมือนเรา
สองท่านใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โห
ต้อง
นี่นะครับใครที่ อยากจะมีตาที่เท่ากันแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะครับอันนี้ผมแนะนำเลยครับที่ธีรพรคลินิกนะครับ
ค่ะ
ครับ
เชิญที่ธีรพรได้เลยนะคะดีมากๆค่ะ
นี่นะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากบอกหน่อยว่าเราไม่อยากรบกวนคนไข้นานเพราะว่านั่งทำงานอยู่วันนี้เอางานมาทำด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ ฝากบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจที่จะทำตาสองชั้นนะคะแนะนำที่ธีรพรคลินิกหมอขันติหรือหมอท่านอื่นๆก็ได้ค่ะทุกท่านมีความสามารถครบทุกท่านเลยค่ะที่นี่ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับไปทำงานต่อได้เลยนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
สวัสดีครับรบกวนแค่นี้ครับ